บสบายดีพี่น้องเมื่อมาพบกับโซงแลวเฮืองสาวลาวคือเก้าวโดวยพี่น้องไพ่สิไหมหมอกบเลวพี่น้องเอ้ยไพ่สิไม่หมอกบแล้วผดลายทาอะไรจ๊ะผัดเผ็ดกบพี่น้องเ, <c oughs> เอ้ยสบายสบายดีพี่น้องอยากข่าว่า แซบอยู่บ่เหมือนนี่แซบคือเก่าเ่าแซบคือเก่าคือเดิมบ่แซบกว่าเก่าอีกเอาหอยยักษ์นี่ใะ่คุณซุนเนาะคุ่นณยักษ์โอ้ยสุมมาเหรอแท้วะแซบแซบอีล้วพี่น้องเอ้เหมือนนี่หลับร้องแซบแซบแซบเพลงตะกี้เนี่ยจ้าเคยได้ยินบ่เคยแซบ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 ทุกเพลงทั้งแซบแซบก็ทึงส่ว โอ้ยยันไผ่ยันไผ่ผไม่มเลยพี่น้องเลยหดไหลเฮ้ย,ย,ยต้วนี้บอกต้แคบเลยเธอสิเมื่ออยุ่มือนิว่าเธอค้นบนต๊เแล้วเนาะชอบโตกแล้วเนาะยีมเพลินหิวข่าพี่นออ้อยท้องปิดก็คือผัดเผ็ดกบสูตรของเธอเองเนะพี่น้องเด้อบางคนนั่นคอมเมนต์เข้ามาว่าอันผัดเผ็ดกบผัด คือบวกคือว่าอีกนะแบบสูตรของเพิ่นเลยเนาะ,ะสูตรไฟสูตรมั่นพี่น้องเอ้ยอบไว้หมนอบไว<ป>้ไฟแห้งผมนะ,นะไฟลแรง ไฟแรงโพดอีเมยปั่นๆธนาโอ้ยน้องคักคักคักเยังคือเป็นหนางงงๆเงาๆอยู่เป็นอะไรมอวมันหอดเลยหนึ่งว่ากินหอดกิ๊กซะดอกกิ๊กกกมาใส่บัมีหรอมีหางขอบครัวมีบ่หรือบัมีบัมีไก่คนหางขอบครัวไพ่เกาไพ่กาไปคอมเมนต์อยู่ทรงร้านหน่อยนะเฮ้ยเขาสุฟังเนี่ย เพื่อนวายน่าได้คลิปตัวใดเคยขอคือบุหูอ่ะตัวกินเพลอ์เลยกินเพลอตัวใดเขาลงทิมแล้วแต่พอดีอันหลานหน่อยมันแครปหนักโจ้าให้เบิ่งโอ้กินเพลอตัวใดเคยตัวตะกี้ผู้อืมตะกี้คนแหละตัวเขาถ่ายแต่ตอนนี้คุนลุงเสื้อขาวนั่นไปจักจั่งบุหูกันไอเขาไปเห็นดอกหลานหน่อยมันบอกข่อัไปเห็นน่าได้คือว่าปลาไก่มันตอแล้วหรือว่าพี่น้องเพิ่อนว่าหยอกว่าหัวซื้อไปจักโอ้ยบ่หยอกแล้วหลานหน่อยหยอกบ่าปลาไก่เนาะ อย่าโดน,นมูเจ้าออลืงกันเนาะปากกล้ผิดหวาย่าบได้มูข่อยบมันบอกว่าออกสือ่อไมนันเนาะพี่น้องเอ้ยว่าผื่นความตอแหลนี่นะมันก็มีคู่ค้นน่ะแหละต่างแต่ว่าภายต้อแแรหน่อยตอยแแร <c oughs> <c oughs> มันก็บบัวเทงขันว่าต้อแหรนะเฮ้เนาะแม่เนาะบู้หข่อยอยู่น้ำเจ้ากันโดนเลยได้เฮ้ยเกือบปีละกับว่าโดนเลยนะ <c oughs> เนาะก็บบุเ็นสิว่าต้อหลอกต้อแแรงยังนะกับ ปกติธรรมดาคนปกตินี่หรือว่าเป็นน้ำหนาหนา,หนาตาเพ่นกวนแนวบ่จักพี่น้องเลยเนาะไว้อตอแหลด้วยพี่น้องเ้อเป็นคนธรรมดาสามัญน,นี่แหละบไว้อตอหลอกตอแหลอยังดอกใส่คำแรงเกินไปตอแลหลวะมันตอแหล กับกูเห็นจากสิตโตเลในใส่ลงคลิปก็คือธรรมดาอยู่เน,นาะหักกระยาเพิ่นก็เข้บูมักแล้คนเดียวเข้าบูมักเนี่ยกระยาเพิ่นดอกปล่อยปล่อยเพิ่นไปปล่อยให้ยังเกา็ยังก็เพลงจะว่าออจะห้องจะค่อยนะปล่อยให้เธอได้เจอทางดีๆ <laughs> ปล่อยให้เธอได้มีชีวิตใหม่ ของเพลงสุพี่น้องพักพี่น้องไปคิ้วเด้อคนกำลังมีความรักมาเลยมือเด้เด้สิได้ผูกอันสิได้ผูกแขนนี่เนาะห,าห้ามือแล้วมาแจ้งพี่น้องเ,เลยเด้อเพิ่นถาม์เนี้ยนะมันอันนันันโควิดอยู่เองโควิดพี่น้องเอ้ยมีแต่คันมันตั้งคันน่นแบบตั้งกลุ่มชุมนุมลายเดี๋ยวเขาจะปัม้มไหมเขาบุคคลเนี้ย จะจ้างว่าหักแล้วหักงานนั่นสิได้จัดอยู่แล้วหักหาโควิดเศร้าไปเลยพี <duh. S 3> er ่น mm. like ้องเอ้ยจัดไงตื่นในแลงงานกันเนาะทา้งมึงก่อนวะกินข่าอยู่ที่หญ้าใส่เลยพี่น้องเอ้ยในส้มธรรมชาติเนาะมันเป็นแบบแค่ค่ายแบบวิวแบบน่าได้บูหูเนาะวิวธรรมชาติวิวธรรมชาติพี่น้องเอ้ยแบบได้กินท้องไหท้องหน้า ไปกินแบบต้นหมองต้นไม้ยังไงเปท่านี่นะข่อยนวะวะได้กินขี้ควายขี้งัว่าพี่จอมอืมอะไรอะไรกินขี้ควายขี้งัว่าฉันไพ่แบบบัวไก่ตอแหลนะพี่น้องเอ,อ้ยตอแหลบุป็นดอกอันนี้นะเบาตรงโพดจะว่าว่าตอแหลน,นี่ต้องเป็นคนแบบเบาม้วนเนาะ <Hello. S 1> ตามลักษณะที่ข่อยเบิ่งมาหนิค่ะถาเป็นผู้ตนนะอแหลน่ะจะเป็นแบบ พวกแบบเบานัวหัวมวนเนี่ยนี่เออแมนอยู่ตอแรกอันนี้เบาใกล้ป็นบริเว้านัวหัวมวนประนันเลยพี่น้องก็ยมันจะมีธรรมดาเลยยังแหละอันนี้นะโตยังสบายดีปะลิงสบายดีปะลิงโอ้ยเบาดีๆอย่าเบาแน่นอนสบายดีปะลุงเอาอิ่มมาแต่ไซร์เลยนี่นะมาแต่มาแต่มาแต่ไปส่งมวนมะลูกมาเฮชิญญาเนี่ยเป็นอะไรลูกเอ้าวเมื่อว่าสัลูเมื่อนั้นอ้าว แสดงว่าอยากยู่โอ้ยฉันมีสีนอนน้ำยานี่เอานังกินมาห่ะเหยาเฮ็ดลูกมาสิคููไอ้อ้วนไอ้อ้วนเต้นเพลงอะไรเฮเบิรงแน่เพลงอะไรนะเด้ทีทีเออโอนาวเนื้อเอาให้น้องให้น้องเต้นโอนาวเนี่ยโอนาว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 ไอ้เบ้งเบงเต้นอะไรเบงวาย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 เห็นไหมแบง ลาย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 คอยเป็นเป็นตัหัวจังไหมหยังเนาะแล้วเราก็ทีรักทีรักอุ้ยมีแห้งเด้ทีรักเข็ดนะกินแห่งกินนาดีดีกว่ามะสเข้าบักข่านี่อะไรจ๊ะอ่ะเบลซ้ำปลาให้หอยไหมฮะคือผู้ใส่เกลือเลยมองน้ำเกลาน้ำปลาไม่ากคิ้วไหนมอง น้ำปลาใช่น้ำปลายอยู่อันน้ำมัน้ำเงาไ้ำปล้วยบนเพลมันมีอะไแล้วลหน่อยถามอันมีได้ถ่วยเท่าไรจ้ะถ่วยส้าวบาทอา้าวสมมติว่าใส่มีสองห่อด้สองหอก็สี่สิบบาทแล้วหน่อยว่าท่างโเลยอันสิคิดว่าใส่สองห่อแต่ว่าใส่นะซ้ำเก้า 9, เลยสิรุดสามสิบบาทเดิสี่สิบบาทเถอะแต่หัวอีแม่ได้เราก็ตะลกุกตะลุกได้อีแมนะ่นี่ย สามีใครนอกคือมาใจดีแทเดใจก็ดีะะเจ้าว่ะเจ้านะโ,โรมมนติกขอว่าเจ้าโรมมนติกที่สุดเลยเจ้าอิลีที่รักเธอนะโรมมนติกที่สุดเลยคนอะไรรอได้รอดี<ว>เป็นตาฮักอิี่ ไครเคลีรมาส่งในบ่โอ้โหไปไหมโอ้โหอีฮ่ามาตุกตาตุกตาใช่หรอน่าบุมีเงินสื่อซศรตุกตาเตขอสานางไหมไปขอสานางตุกตาหน่อยอเอาตุกหญ่ไปไวไปขอสานางสานางขอตุกตาหน่อยเด้ออยากเอาตุกหญ่เออไปโบกแล้วรอหายแน่ไปไหมห้เราโคนี ไปไปยมาเสร็จหรือยังก็ตั้าจะบอกเเสี็จหรออยังีุ้กเาจ้กันะไ้ใสไป่เท่าไหนะเอ้อนลกะาัเ่นเอาคือคือเอาลงเลยขัวเอาลงเลยขัวเขาล่งงน้ำเจ้าวเเอออามืหบรัางแม่ลูกเสร็จหรือยังครับ อุ้ยโบเห็นมูนุ้ยนายกินขนาดเลยนี่เบิดแผ็ดดินี่อุ้ยพี่บอกไปรดนก็บอกโอ้ยพี่น้องจ้านากินขนาดเลยพัดเผ็ดบอกไก่เพิรนเอาเฮ้ยปวดจะใส่บักหลายๆบุยบ่วงนะมันคือแบบเทนี่แอบได้ทั้งหมดคบแค่ตัวนี่นะตัวเดียวตัคือได้่ลายเนี่ยครบตัวใหญ่ออ๋ตัวใหญ่ อาหารโปรดของเธอก็คือผัดปิดกบ <ปะ S 1> ใส่บป,ปะจ้าเอ็ดซันอยู่ใส่เนาะคือทำไงลูภัยเนาะคือว่างามเทเดีฮะอุม<า>ะอ่มม้านี่ยนมันย่านมาขู่มนบ่ดีคุ้มม,ม่อวนสิ่มือจุให้อวนอยู่น้ำายาอวนไปตรงเมือ ừm ơi na mẹ cả mai thứ nấm nha sát khay khay phơi xoay nhai, pơ đây còn trông thổi phơi đây mẹ nhỉ oh, phẳng <laughs> <laughs> đấy. khoe phù bao phai tiệp khoe chỉ na bao phù bao phù bao chỉ ông na bao phù bao. mà xím, phật, thịt, gùp, nấm, cân đầy thui bác ngay. ouch emia โอ้เธอไปกินเธอก็ไปกินอยู่นี้นีอ่อลึกคนเนาะ,นาะห้ามกวนมกวนนะอ่นนัง้ชีก,กวนกอ่้กวมกับพี่น้องไงชิมรลชาตา เฮ้ยข่อยขึ้ว่าจางวะจะแล้วอื่อๆเลานำป้ายอยู่เคือนควบไปหรือปเจ้าใช่ดลใา่เลยจังจังจังมากินสิชิมมึงนู้บุเซอขอยข่อยก่อ จางจางจางา้างไปใส่น้ำมันหน่อยชิมเบิงืงครับเสือใส่น้ำหน่อยพัวชิมเบิืงอ่ะออหน้าหมูก็มาเป็นยังไงข่าวแม่จางบ่อหกว่าจางสบายดีเลยพี่น้องงานสาาิจบ้างนี้ยสบาย เอาเลยพี่น้องอักิ๊นี่กกคอลาเพียงเท่าน,นี้ได้ก็พอกันไปกิปหนะกินของกันเลยพี่น้องกินแซ่บๆด้เลย <laughs> กลับสบายดี